ปกติเราไปหา ATLAS เราจะใส่เสื้อเรืองแสงใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้มันคับแล้วใส่ไม่ได้แล้วเราใส่ที่คาดผมมาแทน ตอนนี้คือยังไม่ได้ออกไปไหนยังไม่ได้เดินทางเลยเลย หน้าใหญ่แล้วแบบร้อนมาก แบ็คแม็กตอนนี้เรามาถึงสวนสิริกิติ์แล้วนะคะ ว้าว อืม ไม่เขินเขินแบบเขินมากเขินแบบเก็บอาการไม่ได้คือคือมันหล่อแต่ว่าดูมันทำท่าดิ อืมพี่กะลีน้อย อยากโดนมิวต่อยวะ มิว มิวจะแล้วแล้ว ทุกคนแล้วแบบใครจะร้องท่อนน้องมิวแล้วว่าแบบว่าแฟนชานเนี่ยใครจะท่องชื่อน้องมิว